นี่คือข่าวล่าสุดเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงที่แล้วตอนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับนี่อัปเดตล่าสุดก็คือตอน หกโมงเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะหกนาฬิกา เอ่อ จี เอ็ม ที plus เจ็ด นะ หกโมงครึ่งเพิ่งอัปเดตข่าวนี้งั้นสิ่งที่กำลังจะอ่านต่อไปนี้มันก็คืออัปเดตล่าสุดแล้วนะฮะก็ Binance นะฮะคุณซีซี่นะตอนนี้ก็ไม่สามารถไป ยู เอ อี ได้อย่างถาวอย่างอย่างเอ่อเป็นทางการแล้วกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณซีซี่เนี่ยมีการยื่นหลักทรัพย์นะสองร้อยห้าสิบล้านค้ำประกันเอาไว้แล้วก็บอกว่าจะกลับมา กลับมาที่อเมริกาก่อนนะประมาณสิบห้า อ่า สิบสี่วันก่อนจะมีการพิจารณาคดีนะครับปรากฏว่าอัยการนะครับก็ยื่นคัดค้านนะฮะอัยการอเมริกานี่แหละนิวยอร์กเนี่ยยื่นคัดค้านนะบอกว่าไม่ได้นะกลัวไปแล้วไปรับแล้วไม่กลับมาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยื่นต่อศาลตอนนี้ศาล confirm ตัดสินแล้วนะไม่อนุญาตนะครับแล้วก็ให้ คุณซิซี่เนี่ย remain นะอยู่ใน ยู เอส จนก็ถึงวันจนถึงวันตัดสินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันตัดสินอยู่วันที่เท่าไหร่ครับ February twenty-three นะครับผมบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะต้องจับตานะครับกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องจับตานะว่าซิซี่จะจบแบบไหนนะฮะจะจบแบบไหนถึงขั้นติดคุกไหมในสิบแปดเดือนที่ว่าเนี่ยแล้วก็ถ้าติดคุกเนี่ยประเมินสถานการณ์กันหน่อยซิว่าจะมีผลอะไรกับ Binance นะฮะแล้วก็จะมีผลอะไรกับวงการคริปโตราคา บี ที ซี จะเป็นยังไง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยวันที่ยี่สิบสามกุมภาเนี่ยจะเป็นวันที่เราทราบผล อี ที เอฟ ไปแล้วนะฮะงั้นการวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่ใช่มันจะไม่เหมือนตอนนี้ที่เรามองไปละนะครับนั้น เดี๋ยวรอใกล้ๆครับรอดู อี ที เอฟ ไปก่อนรอดูทีละเปาะแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ตัวนี้กันว่า เพื่อผ่าน อี ที เอฟ ตอนนั้นราคา บี ที ซี อยู่ที่ไหนนะผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เราเห็นตรงนี้อยู่นะครับมันจะขึ้นไปเลยไหมหรือมันจะยังไม่ขึ้นแล้วเราค่อยไปดู Binance อีกทีหนึ่งนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ล่าสุดเนี่ยแน่นอนนะมันมีความกังวลกับรัฐบาลสหรัฐมากๆว่าจะ ว่านี่แหละนะซิซี่จะหลบหนีนะเพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้กังวลแล้วทำไมต้องไม่ให้ไปด้วยนะก็แสดงว่ามันมีในความคิดของศาลเนี่ยก็มันมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่กลับมานะไปแล้วไปรับไม่กลับมาจริงๆนะครับถึงแม้จะให้ บอนด์นะฮะเป็นมูลค่าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยเอามาค้ำประกันเนี่ยก็ไม่เพียงพอกับ ค่าตัวซิซี่นะเขาคงมองแบบนั้นนะเพราะว่าโทษสูงสุดของซิซี่เนี่ย สูงสุดถึงสิบปีเลยนะแต่เขามองว่าถ้าเกิดมีการรับสารภาพแบบนี้เนี่ยอาจจะลดลดโทษเกินกึ่งหนึ่งซะด้วยซ้ำนะเหลือสิบแปดเดือนแต่ก็ยังโดนไงนะสิบแปดเดือนนี่ก็หนักนะคนเราก็ไม่เคยอยู่ในคุกนะแล้วก็ผมเข้าใจว่าซิซี่เองเขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรที่มันขนาดอาชญากรรมอะไรขนาดนั้นนะนะมันก็มันห่างหายจากวงการแบบเนี้ยแล้วต้องมาอยู่ในคุกสิบแปดเดือนมันก็ก็เหนื่อยอยู่นะค่าปรับอีกประมาณห้าสิบล้านก็เรียกว่านี่เป็นบททดสอบของ Binance แบบสุดๆเลยนะช่วงนี้ซิซี่เลยเงียบมากๆนะสงบปากสงบคำไม่มีการทวิตอะไรที่เกี่ยวกับ เกาๆอะไรมากมายนะครับสังเกตว่าการทวิตทุกครั้งของซิซี่เนี่ยจะเป็นแค่ประมาณว่ามั่นใจใน ซี อี โอ คนใหม่นะคุณเท่งเนี่ยคุณเถิงเนี่ยว่าจะ บริหารจัดการได้ริชาร์ดเถิงนะฮะ แค่นั้นนะแล้วก็ไม่มีการขอบคุณไม่มีการพูดถึงทีมงานไม่พาดพิงแม้แต่ใครสักคนเดียวกันในบริษัทเลยสังเกตไหม จบคือจบจบตรงนี้แล้วก็พูดแค่คุณคุณเท่งคนเดียวที่เป็น ซี อี โอ คนใหม่นะฮะแล้วก็พูดแบบคร่าวๆกลางๆด้วยนะไม่ได้กาวไปขนาดแบบโอ้จะดีมากอะไรขนาดนั้นก็ไม่แต่ว่าก็แค่ออกมายืนยันว่า Binance มี มีเงินครบนะฮะไม่มีการเอาไปใช้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะก็ ต้องดูกันต่อไปนะตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีใครมา challenge Binance นะครับในเรื่องของไอ้ trading volume เนี่ย ผมยังมองว่า Binance ยังสามารถ generate เงินต่อวันได้เยอะนะฮะต่อวันได้เยอะในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายว่าคุณก็คุณคิดดูเด็กคนที่ไปเทรดไอ้ฟิวเจอร์อะไรต่างๆใน Binance น่ะแล้ว liquidate ทีอ่ะนะเจ้ามือได้นะนั่นน่ะนะฮะก็ได้กันเยอะนะ Binance นี่คือโกยยับยับทุกวันอยู่แล้วนะรายได้แทบจะแบบ มาเต็มอยู่แล้วงั้นเอ่อ Binance เนี่ย เรื่องใดได้เนี่ยผมไม่ห่วงเพราะว่า winner takes all นะครับอ้าวแล้ว Coinbase ล่ะพี่ Coinbase ก็ดูดูดีนะใช่ Coinbase ดูดีแต่ Coinbase ดูดีแค่ในอเมริกานะก็ไอ้ meat อ่ะไอ้เนื้อมันคือนอกอเมริกานะนอกอเมริกันเนี่ยแหละ คือพอมันมี global เนี่ยแล้วมันไม่มีใคร regulate ตัว global ได้เนี่ยนั่นคือ global คือตัวโกยเงินนะฮะงั้นเอ่อ Coinbase เองเนี่ยก็มีความคิดว่าจะออกไปเหมือนกันนะแต่พอออกไปเนี่ยมันก็จะต้องโดนแบบเดียวกับ Binance โดนเล่นแบบเดียวกับ Binance เพราะฉะนั้นเนี่ย Coinbase ก็ยังยังไม่กล้าพอไม่ออกเนี่ยก็ไม่ใหญ่นะก็ นะมันก็อีหลักอีเหลื่ออย่างเงี้ยแหละนะฮะขาหนึ่งคือโกยรายได้อยู่ขาหนึ่งคือโดนอยู่นะก็มันจะมันจะต้องจบสักทางนึงเนี่ยแหละแล้วก็ทุกคนก็รู้ดีว่ามันคืออะไรนะฮะทุกคนรู้ดีมันคืออะไรแล้วก็ รัฐบาลอเมริกันเนี่ยก็มองว่าไอ้ที่เยอะๆอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือคนกับอเมริกันเนี่ยแหละมุดมุด วี พี เอ็น ไปหรือจะใช้ วี ไอ พี ไปเล่นฝั่งนู้นแทนเนี่ย ก็แล้วแต่จะมองนะบอกเนี่ยไอ้ที่ข้างนอกเนี่ยก็คนเงินคนอเมริกันทั้งนั้นแหละนะก็เป็นอย่างนั้นไปมันก็มีเงินนอกข้างนอกด้วยแหละนะฮะก็อยู่ข้างนอกซึ่งไอ้นี่แหละที่ทำให้ Binance ยังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่นะครับคำถามก็คือว่าจะเอากันขนาดไหนล่ะนะ ทางรัฐบาลอเมริกาจะเอาขนาดแบบตัดท่อน้ำเลี้ยงสุดท้ายเลยไหมเอาแบบไม่ต้องอยู่กันเลยนะร่วมโลกกันเลยแล้วจะตัดยังไงถ้าจะเอาอย่างนั้นนะฮะจะตัดยังไงเพราะว่าวันนี้ซิซี่ก็ ก็ค่อนข้างยอมแล้วนะอืมยอมแล้วเพื่อให้ได้ไปต่อนะครับแล้วก็ภาพก็คือเป็นการฝังตัวไปกับ ไปกับประเทศต่างๆนะประเทศเราก็มากับกัฟใช่ไหมก็มีผลหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องรอดูแหละมันก็มีผลอยู่แล้วแหละเรื่องของการโดน regulate หนักๆแบบเนี้ยนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆแต่คำถามก็คือว่าแล้ว Binance โดนอ่ะแล้วแล้วใครจะขึ้นมาแทนมันยังหาตัวไม่เจอไง แล้วคนที่สองอ่ะนะ Binance มันมันไม่โอเคแล้วพี่ย้ายดีกว่าแล้วคุณย้ายไปไหนอ่ะมันยังมองไม่ออกไงมันยังมองไม่ออกขนาดนั้นนะก็มันไม่ก็มันไม่ได้มองตามลำดับหนึ่ง สอง สามขนาดนั้นนะฮะก็ต้องดูแหละว่าทิศทางเขาจะ regulate ไปทางไหนนะอันนี้คือสิ่งที่บอกได้เลยนะช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะทำอะไรก็ระวังกันนิดนึงผมก็ไม่กล้าแนะนำกันว่ามันจะต้องไปที่ไหนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับเนี่ยข่าวล่าสุดฮะไม่ใช่แค่ซิซี่คนเดียวนะที่จะโดนนะครับล่าสุดฮะนี่ฮะ คุณเจดโดของเรานะพี่โดของเรานี่ก็จะโดนกับเขาด้วยนะครับเอ่อคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะตอนนี้ก็ไปค้าแข้งอยู่ที่เอ่อซาอุนะฮะก็ไม่วายไม่รอดนะฮะ เอ มีการยื่นฟ้องกันนะในหมู่ของเหล่า creditor ทั้งหลายนะฮะแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ย Binance Investor นะครับ sue ครับฟ้อง International Soccer Star นะฮะไปฟ้องคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรนัลโดนี่ก็เป็น star ดังนะในการที่ Binance ไปจ้างมาโฆษณาให้กับ Binance นะใส่เสื้อ Binance แล้วก็พูด Binance Binance นะฮะเรายังเห็นจำได้นะอ่ะให้ดูรูปนิดนึงเนี่ยถึงขั้นมี เอ็น เอฟ ที ด้วยนะ เอ็น เอฟ ที ของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับมาซื้อได้ใน Binance Chain อะไรก็ว่าไปนะก็โปรโมทเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีการบอกไอ้เงี้ยอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ก็ผิดหมดนะฮะ คือคนที่มาโปรโมทให้กับแพลตฟอร์มนะที่ ซื้อขายเนี่ย buy product amount to unregistered security นะครับ สินค้าต่างๆใน Binance ก็ยัง unregistered อยู่เลยผิดกฎหมายกลตแต่ว่า Cristiano Ronaldo ก็ตัดสินใจรับงานนี้มาโปรโมท Cristiano Ronaldo โดนด้วยนะอันนี้คือ จะจะฟ้องลามไปถึง Cristiano Ronaldo แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจิมเมอร์บุตเลอร์นะอันนี้เป็นนักบาสนะฮะทีมชาติมีใครกะมีเกรแฮมสตีเฟนมีเบนอาร์มสตรองก็โดนด้วยนะบิดบอยอะไรเนี่ยนะฮะก็เคยไปโปรโมท Binance เหมือนกันเพราะฉะนั้น โดนหมดทั้งขึ้นทั้งล่องนะฮะอืมต้องบอกไงดีอะวงการนี้มันยังมันยังไม่เคลียร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโปรโมทการไปรับงาน เอ่อเชียร์อะไรเนี่ยมันก็เดี๋ยวเนี่ยโดนย้อนหลังกันอย่างเงี้ยนะฮะค่อนข้างเยอะอยู่ก็ต้องดูกันดีๆแล้วกันนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดก็อันกำลังจะเป็นอีกรายหนึ่งที่จะโดดนะฮะพี่เจดโดเนี่ย สิ่งที่อยากจะวิเคราะห์ต่อนะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องของไอตัว Tether นะครับ Give เอฟ บี ไอ Peeks นะครับ Behind the Curtain นะฮะก็ต้องบอกว่าเอ่ออันนี้ผมพยายามมองเพิ่มเผื่อเพื่อนๆนะจะได้เห็นภาพกว้างๆเลยนะกว้างๆเลยนะคุณคิดเห็นภาพไหมว่าตอนนี้ รัฐบาลสหรัฐเนี่ย regulate หนักนะเล่นหนึ่งคือเล่น exchange อันดับหนึ่งก่อน Binance ต่อมาจะเล่นอะไรอีกก็ต้องเล่น นี่ไง stable coin นะผมว่า stable coin นี่คือหอกข้างแคร่นะฮะของของ ยู เอส ดอลลาร์นะแล้วก็การตรวจสอบข้างใน stable coin เนี่ยก็ทาง Tether เนี่ยก็ไม่ให้ตรวจนะแล้วก็คล้ายๆกับบริษัทก็ไม่ได้อยู่ในอเมริกามันเล่นไม่ได้ว่ะมันจัดการเขาไม่ได้แต่ว่า แต่ว่าเอฟเฟกของ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันมีผลกับเงินดอลลาร์สหรัฐมากๆเลยนะครับถ้าอเมริกาจะทำ ซี บี ดี ซี เนี่ยคือตัวที่น่ากลัวนะครับว่ามันมาแบ่งตลาดไปแล้วก็มันชื่อมันก็ดอลลาร์ดอลลาร์เหมือนกันนะแต่มันไม่ได้อยู่ในอยู่ในอเมริกาเนี่ยอันเนี้ยทำยังไงดีนะฮะนี่คือสิ่งที่ หลายคนมองว่ากระทรวงยุติธรรมของอเมริกาจะต้องทำต่อไปหรือเปล่านะครับงั้นเพื่อนๆอาจจะต้องจับตาดูไอ้ ยู เอส ดี ที นี้ให้ดีนะผมก็ไม่รู้ว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ยจะเอาไงให้มันได้หรือเปล่านะฮะ Tether ฮะอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปในการ regulate นะฮะเพราะว่าถ้าคุณจะเคลียร์คริปโตให้มันอยู่ใน อยู่ในร่องในรอยในแบบที่อเมริกาอยากให้มันเป็นเนี่ยหนึ่งคืออ่ะ อยากจะให้ อี ที เอฟ ผ่านใช่ไหมต้องเคลียร์ Exchange ก่อน ให้ Exchange เนี่ยมันอยู่ในร่องลอยๆ ก็อาจจะหลายคนมองว่าเป็นคนของเรานะเป็นคนของอเมริกา ต้องเป็นคนที่ใช่นะ Exchange อันดับหนึ่งนะซึ่งอันดับหนึ่งในอเมริกาคืออันดับหนึ่งของโลกด้วย มันต้องเป็นคนที่ใช่นะอันนั้นอย่างแรก อย่างที่สองเนี่ยเอ่ออีอีพวก stable coin ทั้งหลายเนี่ยเวลาเรามาเทรดเนี่ยมันต้องใช้ stable coin ไหมมันอยู่ในการควบคุมของเราแล้วหรือยังนะของอเมริกาแล้วหรือยังปรากฏว่ามันยังนะงั้นเป้าหมายต่อมาก็คืออาจจะต้องมีการ regulate ตัว stable coin ก่อนหรือเปล่า แล้วก็ค่อยไปมองที่ altcoin ว่าไอ้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ย unregister ทั้งหลายเนี่ยมันมาขึ้นมันมาขึ้นทะเบียนที่อเมริกาได้ไหมนะถ้าไม่ได้งั้นคืออเมริกาก็จะไม่ยอมรับนะแต่คำถามคือโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว Ethereum คุณจะไปเรียกเขามาสั่งการเนี่ยแม้กระทั่ง Vitalik เองเขาเขาก็สั่ง Ethereum ไม่ได้นะเพราะมันก็มันก็ก็รู้ๆกันอยู่นะมันเขียน smart contract อะไรไปหมดแล้วนะแล้วไอ้ไอ้เหรียญแบบนี้จะเอายังไงนั้นอย่างนี้จะเรียกเป็น security ไหมนะทั้งนั้นที่กลตสหรัฐเนี่ยยังยืนยันมาตลอดว่าเป็น security ผมเลยมองว่าฉากแบบนี้ยังโอ้โหคุณจะเห็นคุณได้เห็นดราม่าต่อในปีหน้าแน่นอนนะได้ได้เห็นอะไรกันอย่างนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อมาคือ Tether นะฮะอันนี้ก็ เอฟ บี ไอ peek behind the curtain ละเริ่มเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องตีตรง Tether อะไรมากขึ้นนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะหลายคนก็วิเคราะห์ต่อว่าเฮ้ยอย่างนี้พี่บิ๊ก Binance โดนเล่นละอันนี้ก็แบบคุยกันเองนะมันมันไม่ได้เป็นเป็นภาษาข่าวอะไรมากมายนะพี่บิ๊ก Binance โดนเล่นละคนต่อมาเนี่ยเบอร์สองอ่ะเบอร์สองอันในอเมริกาก็ได้ไม่ต้องพูดถึงนอกอเมริกานะก็คือคนนี้หรือเปล่าวะนะคอย Coinbase Coinbase นะก็อ่ะเรามาดูกันนะ Coinbase เนี่ยข้อมูลล่าสุดก็เนี่ย Brian Armstrong ก็ออกมาพูดเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยโทร ซี เอ็น บี ซี บอกว่าการที่ government นะฮะ ยู เอส government เนี่ยเข้ามาจัดการ Binance นะ take action against Binance เนี่ย will allow crypto industry to turn the page นะเราก็จะทำให้วงการคริปโตเนี่ยพลิกไปหน้าต่อไปเลยนะฮะก็ไม่กล้าสังเกตนะว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันไม่ใช่คอมเมนต์แบบด่ารัฐบาลนะไม่กล้านะเพราะว่าถ้าด่าเนี่ยโดนด้วยนะคือโดนคนที่สอง <laughs> โดนไปด้วยมันจะไม่มีอะไรก็พยายามจะแบบเออเนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่อะไรยังไงเนี่ยประมาณนี้นะฮะอ่ะก็ว่าไปเอ่อมันก็มีการพูดถึงสิ่งที่อยากชวนดูอันนี้มากกว่านะครับเรื่องของการยื่น อี ที เอฟ ของบริษัทดังๆเนี่ยใช้บริการใครมากกว่ากันอ่ะคุณดูหน้านี้นะนี่นี่ให้ดูนี่ครับ Coinbase Dominance Bitcoin Spot Bitcoin อี ที เอฟ ทำไมครับคุณดูไล่มาจากคนแรกเลย Grayscale ครับใช้ Coinbase ในการทำ Custodial ถ้าเรามองไปใน list ทั้งหมดเนี่ยอ่ะ Gemini ตัดทิ้งเพราะว่าผมมองว่ามีประเด็นนะ Gemini นี่ก็มีความหลายเรื่องนะยังไม่ยังไม่คืนลูกค้าเลยนะก็ยังมีความเสียหายอยู่นะก็สืบเนื่องกับ อี Grayscale อะไรนั่นก็ว่าไปอันนั้นเรื่องหนึ่งนะ Gemini ตัดทิ้งทีนี้มันก็จะมีอยู่สอง choice นะฮะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะมาขยี้เรื่องนี้ให้ฟังนะว่าผมว่าไม่ค่อยมีช่องไหนทำหรอก <laughs> ผมส่วนตัวผมชอบไงผมก็จะขยี้ให้ฟังนะฮะ มันมีสอง choice choice หนึ่งคือ Coinbase กับ choice หนึ่งคือ Custodial Self Custody นะฮะผมไม่รู้นะว่าเวลามันผ่านเนี่ย เอ่อสองอย่างเนี่ยอันไหนมันได้เปรียบมากกว่ากัน ถ้า ถ้ากลตสหรัฐมองว่า Coinbase คือ threat Coinbase คือทุกอย่างยังไม่เรียบร้อย ทุกอย่างยังมี ความคลุมเครือ Coinbase นี่ยังต้องฟ้องร้องกันอยู่ ไอ้พวกที่เอา Coinbase เป็น custodial นี่มันจะไม่ผ่านหมดเลยนะ ถ้ามองแบบนั้นนะ ส่วนคนที่ผ่านคนเดียวคือ Fidelity นะเป็น Fund Manager อันดับ สาม ของโลก ซึ่งก็ดีกรีไม่ได้ย่อยอะไรนะครับ เพราะว่าก็ด้อยกว่า BlackRock แต่ว่าก็ไม่ได้ด้อยกว่าเยอะแยะอะไรมากมายนะ BlackRock ระดับ เก้า trillion ไอ้ ไอ้ Fidelity ก็สัก สี่ห้า trillion นะก็ก็โอเคนะไม่น่าจะไม่น่าจะด้อยอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นน่าสนใจนะที่ Fidelity เนี่ย ก้าวใช้ custodial ของตัวเอง นะก็ไม่แน่ใจว่าพอใช้ custodial ของตัวเองเนี่ยมันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบยังไง แต่ถ้า เอ่อ เซก หรือกลตสหรัฐมองว่าเฮ้ยคุณไปทำของตัวเองแล้วมันจะได้เหรอไม่มีการอ้างอิงนะไอตัว Sovereign Partner เนี่ยมันมันจะได้เหรอนะ ก็ Fidelity ก็อาจจะเป็นคนเดียวที่โดนตัดออกแล้วคนอื่นผ่านหมด มันก็เป็นไปได้อีกเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจนะตารางเนี่ยก็เลยอยากจะให้ ดูกันดีๆนะ วันนี้ข้อมูลเชิงลึกมากเลยนะถ้าใครอยู่ในวงการก็จะฟังผมรู้เรื่องนะฟังมาทุกวันจะฟังรู้เรื่องแต่ว่าถ้าใครแบบเพิ่งมาฟังวันแรกนะวันนี้อาจจะงงได้นะขอประทานอภัยจริงๆนะเพราะว่าไม่สามารถอัปเดตข้อมูลก่อนหน้านี้มาให้ฟังได้แต่คนที่ตามข่าวกับผมมาทุกวันเนี่ย ผมคุณฟังเรื่องนี้ไม่น่ายากนะฮะงั้นเอ่อน่าสนใจละนะว่าไปวิเคราะห์กันดีๆว่าผ่านไม่ผ่านอย่างไรนะแล้วก็ความประเด็นล่าสุดเนี่ยถ้าเราไปดูข่าวก็ยังฟ้องร้องกันอยู่นะครับยังฟ้องร้องกันอยู่แล้วก็ไบรอัน อาร์มสตรองเองก็บอกว่ามั่นใจว่าจะชนะคดีกับกลตสหรัฐ ประเด็นก็คือ ประเด็นคือมันแปลกไงคือคนที่คนที่กำลังจะอนุมัติ อี ที เอฟ ให้กับคุณเนี่ย กำลังฟ้องร้องกับคุณอยู่อ่ะ <laughs> มันก็เลยพูดยากเพราะเวลามันเป็นคดีกันเนี่ยมันก็จะต้องพูดพูดจาแอบ negative หน่อยนะเพราะมันต้องแบบมันฟ้องกันอะนะตบตีกันนิดนึงนะนอกศาลก็จะใช้คำพูดไม่ค่อยจะดอกไม้สักเท่าไหร่แต่ว่าในขาหนึ่งก็ต้องอ้อนวอนให้เขา อนุมัติไอ้ อี ที เอฟ เนี่ยนะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนจริงๆนะฮะเนี่ยดูการพูดของไบรอัน อาร์มสตรองก็รู้นะฮะก็พูดประมาณเหยียบเรือสองแคมไว้ก่อนนะบอกว่าเออก็ยอมรับมันก็มี bad actor นะมันมีคนพูดคนไม่ดีนะในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ Sam Bankman-Fried ที่เอาเงินลูกค้าไปใช้ฟอกเงินอะไรแบบนี้ก็ยอมรับว่ามีนะนั่นก็เลยจะต้องมีการ regulate ไงอะไรเงี้ยนะ <laughs> อ่าประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่กล้าพูดเข้าตัวเองสักเท่าไหร่นะผมเห็นคำพูดแล้วก็เหมือนยั้งๆอยู่หลายๆเรื่องนะฮะอืม เนี่ยแล้วก็เนี่ย Armstrong said he feel very good about Coinbase chance to fight lawsuit นะเห็นไหมผมรู้สึกดีอย่างมากเลยนะฮะว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสนะรู้สึกดีรู้สึกดี ประมาณนี้นะก็ แล้วก็มีการปฏิเสธนะบอกว่า เรายังโฟกัสในประเทศนะจ๊ะ ถึงแม้ เซก เนี่ยหรือกลตสหรัฐจะพยายามดันเราออกไปนอกประเทศเราก็ไม่ยอมเราจะอยู่ในประเทศเราจะตื้อกันต่อไปนะนี่คือสิ่งที่ Binance ออกไปแล้วแต่ว่า Coinbase ไม่ยอมออกนะก็ยังคงอยู่ในทิศทางนี้ต่อเพราะว่าออกไปกลัวจะโดนแบบ Binance ไงก็ไม่กล้าออกนะก็มายืนยันอีกรอบไม่ออกนะจ๊ะยังไงก็ต้องโฟกัสในอเมริกาไว้ก่อนอืมเห็นไหมงั้นคำพูดมันจะบอกอะไรบางอย่างอยู่พอสมควรนะงั้นนี่คือสิ่งที่น่าจับตาต่อมาครับ Coinbase จะเป็น next next Binance หรือเปล่าหลังจากที่ถูก regulate หรือ จะ build เอฟ ที เอ็กซ์ ขึ้นมาใหม่ <laughs> กูไม่รู้นะแต่มันต้องมีสักคนแต่มันต้องมีสักคนที่ จะต้องทำงานร่วมกับ ถ้าจะถ้า Spot Bitcoin อี ที เอฟ จะผ่านนะมันจะต้องมีสักคนหนึ่งที่คนที่ใช่นะครับสำหรับอเมริกานะก็ให้ดูตารางนี้ไว้แล้วก็ลองดูแล้วกันนะประเมินสถานการณ์กันดีๆนะวันนี้เอาข้อมูลเชิงลึกมาให้ดู นะก็ถ้าฟังเข้าใจไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ขอประทานอภัยด้วยนะขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามนะถ้าชอบข้อมูลแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะจะมาเล่าให้ฟังทุกเช้านะฮะ ใครอยากสนับสนุนช่องก็ยินดีนะครับเป็นสมาชิกได้นะก็ตกเดือนละร้อยบาทนะตกวันละสามบาทเองนะฮะถ้าคิดว่าพอจะช่วยกันได้นะก็ตั้งใจจะเก็บหอมรอมริบมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนี่แหละนะฮะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องต้องจ่ายเยอะ <laughs> เวลาทำรายการเนี่ยนะ ทำอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้รับสปอนเซอร์ด้วยแหละนะครับก็เดี๋ยวรอดูสปอนเซอร์ที่ผมคิดว่ามันผ่านเกณฑ์ผมแล้วผมก็จะรับมานะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนบ๊ายบายครับ Have a nice day.